สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ ก็ มาถึง EP หนึ่งนะครับในการฟาร์ม Facebook โดย MyAd นะครับ ขั้นตอนก็จะประมาณนี้ครับ เรียบๆง่ายๆเลย แยกโปรไฟล์เบราว์เซอร์ของใครของมันนะครับ เช่นมือถือในการสมัครนะครับ สมัครโดยใช้อีเมลนะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลจาก Fake Name เนี่ยในการที่จะ สร้างข้อมูลนะครับผม ข้อมูลในการที่จะสมัครใน Facebook นะครับ โดยเบื้องต้นเลยตัวเบราว์เซอร์นี่ครับที่ผมใช้เนี่ยใช้ผมใช้ตัว Microsoft Edge นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมไม่ใช้ Google Chrome เพราะว่าผมไม่สะดวกนะครับผมผมมีข้อมูลในนั้นเยอะมากนะครับ ก็เลยใช้ Microsoft Edge นะในการที่จะสร้างโปรไฟล์นะครับ ถ้าใครจะใช้ Google Chrome ก็ใช้เลยนะครับ ถ้าใครใช้เป็นนะครับ แต่ผมใช้ Microsoft Edge นะครับ เพราะว่าผมสะดวกแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการสร้างโปรไฟล์คือยังไงครับ ก็คือว่าให้เราเนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับ another profile นะครับ แล้วก็เลือก add profile แบบนี้ แล้วกด add เข้าไปนะครับ พอกด add เสร็จปุ๊บมันจะสร้างโครมใหม่ขึ้นมา เห็นไหมครับว่าผมได้โครมใหม่ขึ้นมา แปด อันละในผมลองทดสอบสร้างนะครับผมประมาณนั้นเลย แต่คลิปเนี้ยผมมาใช้ตัวโปรไฟล์ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ผมเลือกเป็นโปรไฟล์ที่ หนึ่ง คราวนี้พอเราได้โปรไฟล์แล้วใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องต่อเน็ตมือถือก่อนนะครับ ต้องต่อเน็ตมือถือก่อนนะครับ ในมือถือแนะนำให้เป็น เอ ไอ เอส ก็ได้ครับ เพราะว่า ไอ พี มันเยอะดีนะครับผม พอเราต่อเน็ตมือถือแล้วนะครับ วิธีการครับ เราต้องมาเช็ค ไอ พี ก่อนนะครับ สมมติว่าผมเช็ค ไอ พี นะครับ เช็ค ไอ พี อย่างนี้พิมพ์ใน Google นะครับ แล้วผมก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ อ่าโอเค ไอ พี ผมเป็นเน็ตมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วผมก็ ไอ เอส พี เนี่ยเป็นของ เอ ไอ เอส ผมไม่ได้ต่อของเน็ตบ้านละนะครับ ซึ่งนะครับมันก็เป็น ไอ พี จากเน็ตมือถือของผมนะครับ ที่มันปล่อยใช้งานอยู่ณตอนนี้นะครับผมณตอนนี้ผมปล่อยใช้งานเน็ตมือถืออยู่นะครับ นะครับ คราวนี้นะครับพอเรารู้ว่านะครับ เราใช้เน็ตมือถือแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่ทำคืออะไรครับ การที่เราจะสมัคร Facebook ได้ครับ ถ้าสมัครจาก ไอ พี ซ้ำๆเนี่ยครับ สมมติว่าหนึ่ง ไอ พี เนี่ยมันอาจจะสมัครได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เฟซ ถ้าไม่ให้เฟซมันล็อกนะครับผม หนึ่งถึงสาม เฟซนะครับ หนึ่งถึงสาม เฟซนะครับ อืมถ้ามากกว่านั้นเฟซล็อกแน่นอน สมัครปุ๊บโดนล็อกปั๊บแน่นอนครับผม อันนี้รับประกันเลยนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับคือ เมื่อเมื่อเวลาพี่แยกโปรไฟล์ใหม่ทุกรอบนะครับ แยกตัวโปรไฟล์ใหม่ทุกรอบพี่จะสร้างใหม่ทุกรอบนะครับ ให้พี่เปิดปิดเน็ตใหม่ทุกรอบครับ หมายความว่าไงครับ พี่แค่เปิดโหมดเครื่องโหมดเครื่องบินนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินเสร็จปุ๊บทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีนะครับ แล้วก็เปิดเน็ตใหม่แล้วก็ต่อเน็ตใหม่นะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมใหม่นะครับ เช็ค ไอ พี ก่อน เสร็จปุ๊บ ถ้ามันเปลี่ยนจบนะครับ นะครับ ก็คือจบก็คือเริ่มสมัคร Facebook ได้เลยนะครับ แค่นั้นเลยครับ ขอให้ขอให้ ไอ พี มันเปลี่ยนครับผมประมาณนั้นนะฮะ พอเรา ไอ พี เปลี่ยนแล้วเราใช้ในมือถือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะใช้อีเมลสมัครถูกต้องไหมครับ ซึ่งถ้าเราสมัครด้วย Gmail เนี่ย จริงๆมันก็ได้แหละครับ แต่มันยุ่งยากมาก แม่งถ้าสมัครซ้ำๆสักประมาณ หนึ่งถึงสาม เมลเนี่ย โดน โอ ที พี แน่นอนครับผม หรือ Hotmail ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าสมัครหนึ่งถึงสักสองสามอันนะครับ มันเริ่มจะ checkpoint แล้วก็คือแบบกว่าจะสมัครได้โคตรนานนะครับขายของหน่อยนะครับ ทางเรามีตัว Account อันหนึ่งที่ชื่อว่า Account Hotmail แบบนี้นะครับ Hotmail แบบนี้นะครับ ที่เราสามารถเนี่ย ไม่ต้องไปสมัครเลยครับ พี่แค่สั่งซื้อในระบบนะครับ แล้วระบบจะส่ง auto ให้เองนะครับ พอส่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ พี่ก็แค่เอามาใช้นะครับ เอามาใช้ได้เลยนะครับ โดยที่พี่ไม่ต้องมากังวลอะไรเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับ พอเราได้อีเมลแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ข้อมูลสิ่งที่ผมต้องบอกอีกก็คือ เราต้องใช้ข้อมูลในการที่จะสมัครนะครับ เราก็คือจะใช้เว็บนี้ครับ Fake Name Generator ครับผมตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนะครับ ผมขอพิมพ์ใหม่เป็น google ดอท คอม ดีกว่าครับ มันหาข้อมูลไม่ค่อยเจอถ้าใช้ Bing นะครับ fake name generator ตัวนี้ นะครับ ก็คือเว็บนี้นะครับ ในการที่เราเราจะสร้างข้อมูล ให้กับ Facebook นะครับ เพราะมันมีข้อมูลหมดเลย เราสามารถ random ได้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น fake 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 face นะครับ generator นะครับ ขอเป็น google ดอท คอม นะครับผม ใน Bing มันหาข้อมูลไม่ค่อยดี generator นะครับ ตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะใช้เป็นลิงก์ที่สองแล้วกันครับ เพราะมันอ้าวพังทั้งนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันดีนะครับ ไม่เอาอ่ะ มันยุ่งยากมากนะครับ อันนี้ไหม ลองดูครับ อันนี้น่าได้แหละ แต่แม้น่าจะเสียตังค์ละดูทรงนะครับผม ผมขอลอง test ก่อน โอ้ เสียตังค์จริงด้วย ฟรีก่อน ผมหาตัวฟรีก่อนนะครับ ตัวนี้เปล่านะ อ่า สมมติ เราใช้ อืม มัน มันจะมี ตัวอื่นอีกนะครับ แต่ผมเช็คก่อนนะมันมีตัวไหนบ้าง อืม เอาเนี่ย fake generator random อ่า random แบบนี้นะครับ ลองดูครับ keyword นี้จะได้ไหม อ่า เอาเนี้ยแหละ ง่ายดี ผมก็จะ refresh ไปเรื่อยๆ อ่ะ สมมุติเป็นคนนี้นะครับ ใช้ องค์ประกอบประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงประมาณนี้ก่อน แล้วเราคลิปหน้าเราจะเริ่มมาสมัครกันนะครับ ให้เตรียมอีเมลให้พร้อมนะครับ ให้เตรียมอีเมลให้พร้อมเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ